กินเที่ยวเปรี้ยวช๊อปสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในพื้นที่เล็กๆใจกลางเมืองที่เป็นแหล่งรวมชิ้นงานศิลปะที่สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปนำไปประดับประดาเหมาะสำหรับนักสะสมรวมถึงคนที่ชื่นชอบผลงานศิลปะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดนัดศิลปะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสีลมสีลมซอยสิบเก้า สำหรับตลาดนัดศิลปะแห่งนี้นะครับก็เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มชมรมศิลปินตลาดนัดศิลปะที่มีศิลปินเป็นสมาชิกแล้วก็นำผลงานของตนเองมาขายกันซึ่งผลงานส่วนใหญ่จะเป็นภาพ painting หลากหลายแนวขึ้นอยู่กับความถนัดของศิลปินทั้งภาพวาดลายเส้นภาพวาดสีน้ำมันภาพวาดสีน้ำรูปแบบก็มีทั้งเฟรมใหญ่หลากหลายขนาดไปจนถึงโปสการ์ดขนาดเล็กให้ได้สะสมกันด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีผลงานประดิษฐ์ทำมือหรือว่างาน handmade ที่เป็นของกุ๊กกิ๊กน่ารักอย่างร้านของคุณวรชาติสุขสุพลสิริศิลปินที่ชื่นชอบแมวที่ผลงานส่วนใหญ่ของเขาจะ paint รูปแมวในอิริยาบถต่างๆซึ่งเขาก็นำมาต่อยอดนะครับใส่ไอเดียเข้าไปกลายมาเป็นพวงกุญแจดีไซน์เก๋กระเป๋าที่ติดแม่เหล็กน่ารักเลยทีเดียวครับ ด้านสุทธิอัตสง่างามอีกหนึ่งศิลปินที่นำผลงานของตนเองมาร่วมจำหน่ายในตลาดนัดศิลปะที่นี้นะครับได้บอกว่าการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะศิลปินได้มีโอกาสแสดงผลงานของตนเองไปพร้อมๆกับการได้หารายได้จากผลงานด้วยครับ
โดยมากมีทั้งคนทางไทยต่างต่างชาติ คนจีนนะฮะ อ่าช่วงนี้จะอ่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยให้ความสนใจงานศิลปะมาก
ไม่มีโอกาสมาร่วมอยู่ในตลาดนัดศิลปะนี้ครับนานหรือยังครับ
ตั้งแต่เริ่มนะประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะฮะ มาที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็แสดงผลงานได้หลากหลาย ไม่มีข้อจำกัดนะแค่คนไทยเปลี่ยนทัศนคติในการเสพศิลปะแค่นี้ฮะ มันก็สามารถทำให้พื้นที่การแสดงศิลปะกว้างขึ้นมามากแล้ว อย่างคนไทยอาจจะคิดว่าศิลปะมันต้องมีค่าสูงต้องอยู่บ้านเศรษฐีอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ฮะ จริงไปติด รูปวิวทะเลสวยๆอาจจะติดในห้องน้ำก็ได้เออบรรยากาศดี หรือว่ารูป เอ่อทำกับข้าวอย่างเงี้ยติดห้องครัว มันได้เราสามารถใช้งานมันได้ทุกที่ฮะ
คือเหมือนว่าพื้นที่เนี้ยมันทำให้คนเราเข้าถึงศิลปะมากขึ้นด้วยป่ะ
อ่าใช่ครับบางทีคนออฟฟิศเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยฮะ เขาไม่เคยรู้เรื่องงานศิลปะหรือไม่เคยสนใจของสวยงามเลยเขาเดินมาดูแวะเข้ามาดูไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไร มาชมกันคุยพูดคุยกับศิลปินได้อย่างเงี้ยมีศิลปินก็มีความสุขแล้วฮะ
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เลือกซื้อผลงานในตลาดนัดศิลปะแห่งนี้นะครับก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติศิลปินเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะชื่นชอบผลงานอะไรที่เข้าใจง่ายและดูสวยงามเมื่อแรกเห็นส่วนชาวต่างชาติเองก็ชอบผลงานที่ขนาดไม่ใหญ่มากเพื่อที่ได้ง่ายต่อการขนส่งเดินทางกลับบ้านเกิดนั่นเองครับ แต่ศิลปินเองก็บอกนะครับว่าคนที่ชื่นชอบผลงานศิลปะในรูปแบบอื่น อย่างงานประติมากรรม งานสื่อผสม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับตัวศิลปินกันก่อนได้ เพียงแต่ไม่มีชิ้นงานมาจัดแสดงให้ได้ชมกันเท่านั้น เพราะพื้นที่ตลาดนัดไม่ใช่พื้นที่ถาวร จึงอาจจะไม่สะดวกครับในการขนย้าย แต่รับรองว่าถ้าได้มีโอกาสมาพูดคุยใกล้ชิดกับศิลปินที่นี่แล้ว น่าจะได้ชิ้นงานดีๆติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่ๆครับได้ยินแบบนี้ใครที่สนใจอยากจะมาเดินเล่นเสพงานศิลป์มากันได้เลยนะครับ ตลาดนัดศิลปะจะเปิดเฉพาะทุกวันพฤหัสบดี ศุกร์และเสาร์ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่ม ส่วนใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เวิร์กช็อปเรื่องราวศิลปะ ที่นี่เขาก็มีเปิดสอนกันด้วยเช่นกันนะครับ ลองเข้าไปติดต่อพูดคุยกันได้ ส่วนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปเปรี้ยวไปช็อปที่ไหนนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ